ลาละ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  พูดจาแบบสุภาพหน่อยนะ เดี๋ยวเด็กเขาดูกัน
ภาพพี่อะไร
เด็กเขาดูกันซะ NoPee คนใหม่จะไม่พูดคำหยาบทั้งสิ้น
เด็กช่องมึงยังไม่สุด
ไป
เด็กช่องมึงมึง
เมื่อกี้กูเอาเมื่อกี้กูเอาดิวโดเอาควยปลอมมาแอบอยู่ข้างหลังเก้าอี้
แคทมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวมีใครเห็นเมื่อกี้ ตอน NoPee มาตีไม่รู้ว่าเขากูทำอะไรบ้างส่วนตัวของกู เอาควยยัดตูดตัวเอง สองเดือนไม่เล่น ไปเที่ยวเออต่างประเทศมา ตอนนี้อยู่ไทยแล้ว
เหรอ
ตอนนี้อยู่ไทยอะตอนนี้ไทยเท่าไหร่นะตอนนี้ไทยประมาณเออห้าทุ่ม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 เออห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มใช่ใช่ใช่วันนี้ก็จะมีเพื่อนเออมิดช็อตหรือชื่อเนิร์ฟนะครับมาเล่นกับเรา เขาเป็นคนคนอะไรวะ คนจากสวีเดนอยู่ตรงยุโรปอ่ะเขาเขาแบบ อยู่ต่างประเทศอ่ะเออด้วยกันเนาะ ภาษาอังกฤษภาษาภาษาอังกฤษดิภาษาอังกฤษดิเซิร์ฟเซิร์ฟมาดิ
พูดไทยได้นิดหน่อย เอาไอ้พูดคำว่าอะไรอ่ะ
พูดว่าสวัสดี
ฮัลโหล
เห็นว่าโอ้ยแล้วโอ้ยยะ คนสวีเดนเหรอ
NoPee จะไม่ คุยกับแฟนคลับเลยหรอว่าไปเที่ยวไหนมาอะไรยังไงเขาอยากรู้เนี่ย
อ๋อ ผมไป ผมไปเที่ยวผมไปเที่ยวไทยมาครับ แล้วผมก็กลับมาไทย
กลับมาทำเพี้ยอะไร
<laughs> โพไซดอนอาบอบนวด อ๋อ
เออนั่นแหละ
ไม่ได้ไปว่ะ
ไม่เป็นไร NoPee อาบน้ำ NoPee อาบน้ำเองได้
เอออาบอาบน้ำเองได้ เฮ้ยแต่อาบน้ำบัวน้องดูดเจียวให้กูไหมเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยไป
เออ ถ้าอาบน้ำแล้วมีดูดเจียวให้ก็กูว่า service ดีนะ
เป็นป้าแก่ๆนะมึงจะเอาเหรอป้าแก่ๆแบบอายุแบบ
ไม่เอาสัตว์เอาควย
สี่สิบห้าสิบไง
<laughs> มันก็ต้องมีสาวออกมันก็เฮี้ยมันจะป้า เกมอะไรอ่ะฮีโร่ฮีโร่ Heroes of the Storm แชท
เมื่อกี้มันอยู่สามมาตรฐาน
เขียนอยู่อ่ะ ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างไลฟ์แบบเบลกูตามไง
ใช่นี่เกม นี่เกมอาร์ค
ARK เฮีย <laughs> เออ นี่เกม ARK เห็นป่ะเนี่ยกูเป็น ARK แบบ third person เนี่ยจัด สูงมากเลย
มอดใหม่มอดใหม่
เออ ARK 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 MOBA mod mod ใหม่เฮียแบบคนอยากให้กูเล่น
มอด ใหม่
ARK มากเลยแบบ เนี่ย เห็น ARK ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เดี๋ยวมันจะมี objective ให้ทำอ่ะเราจะเรียกไดโนเสาร์มาได้เราเอามันมา tame เว้ย tame แล้วก็ไปตี Nexus เชื่อกู เอาเหี้ยนั่น
กูดันกูดัน
อุ้ยเหี้ยโดนพิษไอ้สัตว์ โดน curse โดน curse
เว้ยมึงดูดกูอยู่
โดน curse เย็ดแม่ดูดสิครับ
เขินเหี้ยอะไร
โดน curse เขินเหี้ยแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมันไอ้สัตว์ยิงมัน
กูจะตายกูตาย
I've got a good feeling.
What the fuck
มันยิงช้านะวะยังไม่ทันใจกูเลย
อุ้ยเหี้ยมีระเบิดซ้ำอีกไอ้สัตว์ใครก็ได้รับกูไอ้กูตีโอ้ยเย็ดแม่ อะไรครับ อุ้ยเหี้ยรับแทนกูรับแทนกูกูตาย
ถอยถอยอย่าเดินเข้าหากูดิ
เกมดังไปวะ
เสียงพวกมึงอะดังไปแชทบอก
เสียง เสียงแม่งเต็มเกือบเต็มหลอดเลย
ตะโกนกูอยู่นั่นแหละ
โอ้ยทำไมไม่ดังไม่ใช่ช่องนี้บ้าไปแล้ว จุดเด่นเนี่ยถ้าคนไม่หูแตกไม่ต้องดูช่อง
กูยังจะหูแตกเลยสัตว์ไม่ใช่คนดูหรอก
เฮียปล่อยแต่เคิร์ดใส่กูไอสัตว์ด้านมืดมากไอ้ดอก
เมียนตีไหมเมียนตีไหม อุ้ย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 ตายตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูหูเหี้ยเกือบตาย
มึงปล่อยอันติใส่มันดีเนี่ย เอาให้โดนนะ
ไม่ ไม่ แม่งร่มชูชีพเขียนว่าจูจีจี
Oh,
ดูแม่งหัวเราะเราไอ้สัสไปตรงข้าม โอ้ยไม่ดูไม่ดูไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งไม่เห็นด้วยไม่เก่งไม่เก่งโหเนี่ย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 เก่งเนี่ยหัวตัวเองอะ
กูดาน